ล้างมือล้างมือก่อนอ่า โอเคครับกุ้งมาจากไหนไม่รู้ แต่ต่อให้มาจากมหาชัยก็ไม่กลัว กินเลยกินทั้งเปลือกนะผมเนี่ย อืม อร่อย เอาหน่วยกล้าตายทั้งสามคนสี่คน เป็นไรเนี่ยเป็นด้วยกัน นี่ใส่เปลือกนะครับ เอาหมอมาหมอต้องกิน ล้างมือล้างมือก่อนอ่า โอเคครับกุ้งมาจากไหนไม่รู้ แต่ต่อให้มาจากมหาชัยก็ไม่กลัว กินเลยกินทั้งเปลือกนะผมเนี่ย อืม อร่อย อ่ะ โฆษก โฆษกสัมภาษณ์นี่กินเป็นไง นะ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
นี่เป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำนะครับ
สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะคะ
ครับท่านท่าน
ทานกุ้งให้ให้ดูเลยค่ะทานกุ้งโชว์เลย
ท่าน นภินทรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
นะครับ
ท่านเป็นเจ้าของตลาด นะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
คุณหมอ ทศเทพนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก็รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย คุณหมออะไรนะ
หมอวัชรพงศ์
หมอวัชรพงศ์
มั่นใจไหมคะตลาดปลอดเชื้อแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับมีระบบของการคัดกรองอย่างดีครับนะแล้วก็ทำสะอาดด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ไม่ต้องแล้วป้าคนละถ้วย
ทุกวัน นะครับ
ตอนนี้ในส่วนของลูกค้าอาหารทะเลที่นี่เขามีขวัญกำลังใจยังไงบ้างเสียขวัญไหมคะกับสถานการณ์ที่เกิด
ก็ไม่เสียขวัญนะครับเขามีเขามีความมั่นใจในว่าของที่นี่ปลอดภัยนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นนะครับว่าของทะเลนะฮะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจะมาจากที่ไหนไม่สำคัญขอให้ปรุงให้สุกนะครับก็ปลอดเชื้อปลอดภัย
เดี๋ยวเอาเงินจ่ายค่ากุ้งให้
นะครับ
ท่านรัฐมนตรีกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
จ่ายจ่ายเพิ่ม คืออย่ากลัวจนเกินไปครับ ถ้าเรารับประทานอาหารที่สุกนะครับลวกให้เรียบร้อย ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น สมมุติเรามาตลาดเนี่ยเรากลัวว่าอาจจะมีสารปนเปื้อนมีการปนเปื้อนของเชื้ออยู่บน อาหารสด ต่อให้เราซื้อเสร็จไปเรารีบเอาแอลกอฮอล์นะครับล้างมือของเราก็จะไม่มีปัญหาอะไรกลับไปบ้านก็ เอ่อเอ่อทำให้สุก นะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้น้อยที่สุดสัมผัสไอ้ของดิบๆให้น้อยที่สุดนะแต่ถึงเวลาปุ๊บ ทานได้เลยนะครับ ท่านพูดไปก่อนผมกินต่อ
ครับงั้นพี่น้องประชาชนอย่ากลัวนะครับ รับประทานอาหารไม่ว่าอะไรถ้าเราต้มสุกนะครับ ก็ปลอดภัยงั้นออกมาเที่ยวกันนะครับ ออกมาพักผ่อนนะครับอย่ากลัวอะไร เรามาช่วยเมืองไทยด้วยการเที่ยวเมืองไทย โดยฝาก
ถาม
นะครับ
ถามคุณหมอบ้างถามหมอเถื่อนสองคนมาแล้วถามคุณหมอจริงบ้างเลยหมอจริงเนี่ยท่านเป็น นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าหมอเชียงรายนะครับ
ครับ
ท่านเพิ่งผ่านเหตุการณ์ท่าขี้เหล็กมาอ่า
ครับ ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีได้กล่าวนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าตลาดล้านเมืองที่นี่เนี่ยเป็นตลาดที่ได้มาตรฐาน ทางด้านสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางสาธารณสุขนี่ได้มาดูแลตลอด เมื่อวันก่อนเนี่ยเรามาตรวจ ในกลุ่มพนักงานที่ร้านนี้นะครับ ตรวจหาเชื้อโควิดในพนักงานเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนนะครับ ก็ไม่มี คนไหนที่ติดเชื้อโควิดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านก็ชวนว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมีความสบายใจนะครับ เชื้อโควิดไม่ได้อยู่ในอาหารทะเลไม่ได้อยู่ในอาหารที่สดที่ซื้อนะครับ ปรุงให้สุกก็ปลอดภัยครับ
ท่านรัฐมนตรีคะมีข่าวเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล มีเชื้อโควิดตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ข่าวเท็จครับ ไม่ใช่ข่าวจริงนะครับคือ มีการไปสุ่มตรวจเพื่อความปลอดภัยที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ได้ทำการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครติดเชื้อนะครับอย่าอย่าได้กังวล
ค่ะ
ลำบาก ซึ่งขอให้ความมั่นใจครับว่าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ ผู้ที่ตรวจพบเชื้อก็จะได้รับการรักษาพยาบาลซึ่ง ถ้าไม่มีโรคอื่นๆประจำตัวเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าหายทุกรายแล้วก็หายในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยนะครับ
การการกลับมาระบาดในรอบนี้ประชาชนค่อนข้างกังวลถ้าเปรียบเทียบกับการระบาดในช่วงแรกกับช่วงนี้ช่วงไหนมีความน่ากังวลมากกว่า
คืออย่าใช้คำว่ากังวล
ค่ะ
กังวลได้แต่อย่าตื่น อย่าตกใจจนไม่ไม่เป็นอันทำอะไรนะครับก็อย่างที่เรียนครับว่าการ ที่มีการแพร่เชื้อในช่วงนี้เนี่ยต่างจากคราวที่แล้วคือช่วงนี้ เรามีเวชภัณฑ์พร้อมมีความพร้อมของสถานพยาบาลมีความพร้อมของยามีความพร้อมของเวชภัณฑ์ทุกๆอย่าง หน้ากากอนามัยนะครับ ชุด พี พี อี อะไรทุกอย่างมีพร้อมหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะ ดูแลตัวเอง ดีที่สุดก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาอย่างตอนนี้เราไม่ได้สวมใส่เพราะเรากำลังรับประทานอะไรกันอยู่แล้วก็คนที่อยู่ใกล้กับที่อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยคือคนที่เราเห็นกันไม่รู้จักกันหมดไม่มีใคร เดินทางไป นอกประเทศนะครับไม่มีใครข้ามฝั่งไป ท่าขี้เหล็กนะเราเราเราก็ อยู่ด้วยกันได้แต่อยู่อยู่กันเฉพาะตอนทาน พอทานเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วก็เอาหน้ากากอนามัยกลับมาสวมใส่แค่นี้ ง่ายๆเนี่ยก็จะรอดจากการติดเชื้ออย่างแน่นอน